สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นวันอังคารนะคะ เลิกงานกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ส้มปั่นผ้าไว้อยู่นะคะ อาจจะมีเสียงอื้อดังมารบกวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ส้มอยู่ไกลจากเครื่องซักผ้าอยู่นะคะ แต่ว่ากลัวมันจะมารบกวนนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้านะคะส้มเอาแซนด์วิช เป็น แซนด์วิชมินิน้ำสลัดโบราณนะคะ โดยมีหน้าไปแบบ วันนี้นะคะ มีหน้าเป็นฝอยทองใบเตยฝอยทอง original นะคะ แล้วก็จะเป็น หมูหยองค่ะ แล้วก็ วันนี้ไม่มีโบโลน่าวันนี้มีแค่นี้แต่ว่าสลับกันนะคะ เป็นคู่ก็จะได้กิน2ไส้ใน1ชิ้นนะคะ ขายหมดค่ะ ขายหมดเกลี้ยง ส้มเอาไป18 ชิ้นนะคะ ก็พอดีพอดีขายหมดน่ารักน่ารักขายแบบ ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่เหลือค่ะ ขายหมดวันนี้ 18 ชิ้น เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลเขาปิดเทอมนะคะ ลูกค้าส้มก็จะหายไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็วันละเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้ส้มว่าจะทำเป็นบราวนี่ค่ะ เพราะว่า ลูกค้าค่ะประจำที่ชอบบราวนี่อ่ะ request มานะคะ ถ้ามีบราวนี่เขาจะ ซื้อ 2 ชิ้น 3 ชิ้นแบบนี้ค่ะบราวนี่1สูตรก็จะได้อยู่ที่ 16 ชิ้น พรุ่งนี้ก็จะเป็น รายได้เสริมก็จะที่ 160 บาท ถ้าขายหมดนะคะ วันนี้ก็ 180 บาทนะคะ ขายหมดแล้ว ขายหมดเกลี้ยงแป๊บเดียวค่ะ จะมารีวิวลูกค้านะคะ จะมาขอบคุณลูกค้าที่ยังพูดไม่หมดในวันนั้นนะคะ น้องแพรวานะคะ ขอบคุณมากๆเลย น้องแพรวาจะเป็นน้องนุชสุดท้องของเทศบาลนะคะ เขาจะเป็นคนน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะอุดหนุนในทุกๆขนมของส้มเลยนะคะ น้องเขาจะอุดหนุนประมาณ1ชิ้น 2 ชิ้นตลอดนะคะ เมื่อเช้าก็อุดหนุนไป1ชิ้นนะคะ ขนาดกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็ยังอุดหนุนแซนด์วิชไปค่ะ น้องแพรวานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวหน้าเจี๊ยบ หัวหน้าเจี๊ยบจะเป็นหัวหน้าสำนักปลัดนะคะ หัวหน้าเจี๊ยบจะชอบเค้กส้ม ถ้ามีเค้กส้มแกจะไม่เคยพลาดเลย พี่เชอรี่นะคะ อีกคนหนึ่งพี่เชอรี่เป็น รองปลัดเทศบาลค่ะ น่ารักมาก ชอบคุกกี้มาก ถ้ามีคุกกี้จะเอา2กระป๋อง ถ้ามีอันอื่นก็อุดหนุนไป2ชิ้น 3 ชิ้นเอาไปใส่บาตรแบบนี้ค่ะ ถ้าวันไหนเอาไปใส่บาตรก็อุดหนุนเยอะหน่อยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เชอรี่ค่ะรองปลัดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น นอกเทศบาลแล้วนะคะ เป็น รองปลัดสมจิตค่ะ แต่ก่อนอยู่คูสคามตอนนี้ย้ายไปอยู่แถวแถว บึงกาฬนะคะ ส้มจำชื่ออบตไม่ได้นะคะ ก็จะ ชอบที่จะอุดหนุนขนมไปทำโครงการนะคะ อย่างล่าสุดก่อนที่รองปลัดจะย้ายนะคะ ก็เป็นโครงการ รณรงค์เลือกตั้งค่ะ รองปลัดอุดหนุนไป3วันติดต่อเลยค่ะ วันละแบบเยอะมาก 50 ชิ้น 80 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นออเดอร์ใหญ่มากๆเลย ขอบพระคุณรองปลัด สมจิตเป็นอย่างสูงค่ะ ต่อมานะคะปอดอบค่ะปอดอบจะเป็นปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนนะคะที่อำเภอวานรนิวาสนะคะ ปอดอบจะเป็นสายบุญค่ะก็จะซื้อขนมไปทำบุญค่ะอุดหนุนมาตลอด 200-300 บาทปอดอบจะชอบที่หวานน้อยเป็น เค้กวานิลานะคะหวานน้อยเพราะว่าเน้นหวานน้อยเพราะว่าเอาไปถวายพระสงฆ์ถวายแม่ชีแบบนี้ค่ะ เดือนละ 2-3 ครั้งแบบนี้ค่ะได้อยู่ขอบคุณปอดอบเป็นอย่างสูงค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะก็จะเป็นพี่อุ้ยนะคะพี่อุ้ยจะเป็นร้าน gift shop ค่ะพี่อุ้ยจะชอบ คุกกี้ค่ะ คุกกี้ของส้มจัดว่าเป็นเมนูยอดนิยมนะคะขนาดเพื่อนสาวของส้มนะคะไม่ชอบกินของหวานไม่ชอบกินขนมหวานรักษาสุขภาพแต่พอได้กินคุกกี้ธัญพืชของส้มนะคะกินหมดกระปุก2กระปุกแป๊บเดียวหมดไม่ได้ห่วงแบบว่า ไม่ได้กังวลอะไรมากนะคะนี่คือเพื่อนบอกเพราะว่ามันเป็น คุกกี้ลดแป้งลดน้ำตาลแล้วก็มีธัญพืชถ้าท่านไหนสนใจนะคะอยากชิมคุกกี้ก็ทักมาที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณครูฮิป บ้านอยู่บะนกทาตอนนี้ลาออกจากการเป็นคุณครูแล้วนะคะได้สามีที่ดีนะคะแบบว่าไม่อยากให้ภรรยาทำงานใช่ไหมคะให้ภรรยาไปอยู่ที่บ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ครูฮิปนะคะก็จะขอเรียกว่าครูฮิปเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคนสวยที่ใจบุญมากชอบทำโรงทานนะคะสั่งมาที 2,000 บาท 2,500 บาท 300 บาทแบบนี้นะคะ แบบดีใจมากเลยเป็นออเดอร์ใหญ่ส่วนมากจะเป็นออเดอร์โรงทานนะคะล่าสุดก็ไปส่งที่ งานศพนะคะงานศพพระนะคะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ก็ 2,500 บาทนะคะ ก็ทำ จนเสร็จนะคะประมาณเสร็จประมาณตี 2ค่ะ6 โมงเช้าไปส่งก็ ไม่เป็นไรค่ะยินดีมากไม่เหนื่อยเลยค่ะชอบออเดอร์ใหญ่ๆสั่งมาได้เลยนะคะสำหรับออเดอร์ใหญ่ๆก็ขอบคุณในทุกๆท่านทุกๆคนนะคะทุกๆคนที่สนับสนุนส้มนะคะขนมของส้มเป็นขนมจากประสบการณ์ขนมจากการเรียนรู้การฝึกฝนการทำนะคะบางอย่างก็อาจจะถูกใจบางอย่างก็อาจจะไม่ถูกใจ บางท่านบางคนนะคะแต่ก็ได้รับการสนับสนุนเรื่อยมานะคะ ขนมของส้มเกิดจากการเรียนรู้การทำเองประสบการณ์นะคะในทุกๆคลิปการทำขนมของส้มคือส้มทำจริงนะคะรูปขนมในเฟซของส้มก็เป็นรูปขนมของส้มจริงๆนะคะไม่ได้ไปก๊อปมาจากที่ไหนนะคะก็เป็นขนมของส้มจริงๆนะคะก็เป็นคลิปรีวิวลูกค้าที่อยากจะออกมาขอบคุณในช่องของส้มนะคะส่วน ใครหลาย ๆ คนที่ส้มอาจจะลืมไปไม่ได้เอ่ยถึง แต่ส้มก็ยังซาบซึ้งใจเสมอนะคะ อาจจะมีคลิปรีวิวลูกค้า EP 3 ก็เป็นไปได้นะคะ คลิปนี้ยาวมากแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับฟังส้มได้มาอวยยศให้กับลูกค้าของส้มนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับลูกค้าแล้วก็สำหรับทุกๆท่านที่รับชมคลิปของส้มนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกัน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย